เชื่อว่าทุกคนต้องอยากจะได้ เห็นต้นไม้ของตัวเองที่ปลูกแล้วมีความเขียวชอุ่มมีความงอกงามอย่างนี้ใช่ไหมคะ เรามาดูเลยว่าเพราะอะไร
Yeah!
นี่ไงพระเอกของเรา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเอง เวลาเรานำมาใช้นะคะ เราจะใช้อัตราส่วน หนึ่ง ซีซี ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ เราใช้ผสมราดบนดินนะคะ ในกระถางหรือในบริเวณรอบๆโคนต้นนะคะ รอบๆต้นไม้นะคะ หรือจะฉีดพ่นทางใบก็ได้นะคะ
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday.
ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็คือช่วยตรึงไนโตรเจนในดิน ไปเพิ่มไนโตรเจนในดินให้กับพืชนะคะ ทำให้รากของพืชแข็งแรงนะคะ แล้วก็ เร่งการเจริญเติบโตให้เป็นสามเท่าทีเดียวนะคะ ทำให้พืชเนี่ยมีความแข็งแรง ทำให้รากอ่ะ มีความแข็งแรง หาอาหารได้ดี พอรากเขาแข็งแรงแล้ว เขาก็สามารถที่จะ หาอาหารได้ดีนะคะ เพราะดินเขาร่วนซุยด้วยนะคะ อีกอันนึงก็คือช่วยในการย่อยธาตุอาหารและวัตถุอินทรีย์ในดินอีกด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้พืชนะดูดซึมเอาไปใช้ ประโยชน์ได้อย่างง่ายดายด้วยนะคะ ความสมบูรณ์ของดอกไม้ดูสิคะเนี่ยจากการใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการรดนะคะ ดูสิคะ ใบอวบเขียวใช่ดูมีแต่ความสมบูรณ์นะคะ ดู เราไม่ต้องไปใช้ ปุ๋ยเคมีเลยค่ะ เราทำขึ้นเองง่ายๆนะคะ ต้นไม้นี่งามเขียวชอุ่มค่ะ ใบแข็งแรงรากแข็งแรง แล้วก็ไม่เน่าด้วยนะคะ